สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะวันนี้นะคะแม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะดอกดาวล้อมเดือนมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวนะคะใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะความยาวที่ใช้อยู่ก็คือเส้นละยี่สิบเก้าเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาวนะคะเก้าเซนติเมตรค่ะ วัดได้แล้วพับลงไปเลยนะคะ วางลงไปค่ะ เราจับตรงรอยพับนะคะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ จับเส้นที่สองมานะคะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นต่อมาเส้นที่สามค่ะจับตรงรอยพับนะคะเอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สี่ค่ะจับตรงรอยพับนะคะสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายกว้างๆค่ะ กางออกนะคะรวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ให้ใส่เหรียญค่ะ เส้นริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะจากข้างล่างพับขึ้นด้านบนค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดให้แน่นเลยค่ะ พลิกกลับด้านมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนสอดลงมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้นะคะลงมาด้านล่างสอดขึ้นไปค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดให้แน่นเลยนะคะ พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนพับกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวามือนะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวเริ่มทำจากเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นนะคะไปทางขวาค่ะ เส้นที่เราทำอยู่นะคะก็คือกลีบดอกนี้นะคะ เราไม่สอดนะคะ จับไว้ก่อนนะคะ เอาเส้นนี้หลบเข้ามาด้านในนะคะ นี่ค่ะ เส้นที่เราทำนะคะ คือเส้นนี้กลีบดอกนี้กลีบดอกที่สองเราก็ไม่สอดค่ะ มาสอดกลีบดอกที่สามค่ะ ก่อนที่จะสอดนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตว่า สามเส้นที่เหลือนะคะ จะเรียงกันแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ สอดลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่เราจะทำก็คือเส้นที่อยู่ด้านบน เอาสองเส้นนี้หลบมาค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ที่ชี้ขึ้นไปด้านบน ให้เราพับกลับลงมาค่ะ สองเส้นนี้นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน ให้เราพับกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ นี่นะคะ เส้นริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่อยู่ด้านบน เอาเส้นนี้หลบมาด้านล่างค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบน ให้เราพับกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ให้ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่ ค่อยๆดึงทีละเส้นค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากด้านล่างนะคะ สอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ